ครับผมนะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวนะครับ test เสียงนะครับส่งงานนะครับผมเป็นชุดในราคานะครับ 10,200 บาทนะครับผมเป็นชุดในราคา 10,200 บาทนะครับเป็นชุด 12 นิ้วคาราโอเกะนะครับ mini ดอกเดียวนะครับผมแนวตู้ก็จะเป็น mini แนวตั้งนะครับผมที่ผมเรียกมาตลอดนะครับ ครับผมสเปคงานนะครับในตู้นี้ก็จะเป็น mini แนวตั้งนะครับขนาดความสูงของตู้นะครับอยู่ที่78เซนติเมตรนะครับ ความกว้างนะครับ จากด้านข้างมาหาด้านข้างนะครับผมซ้ายขวานะครับอยู่ที่50เซนติเมตรนะครับผม จากหน้านะครับลึกไปด้านหลังนะครับผมก็อยู่ที่46เซนติเมตรนะครับ ด้านหลังตู้ก็จะมีนะครับ พอร์ตลมนะครับระบายความร้อนนะครับผม แล้วก็จะมีน็อตหูกระต่ายนะครับบวกลบนะครับที่ผมทำให้ลูกค้านะครับเอาไว้พ่วงต่อนะครับ กับไฟแบตเตอรี่ 12 โวลต์ได้สะดวกและง่ายขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับผมเบอร์ 12 นะครับ ด้านข้างอีกฝั่งก็จะเป็นพัดลมนะครับระบายความร้อน1ตัวนะครับผม ระบายความร้อน1ตัวนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับผมว่าตอนนี้ก็ กำลังประกอบชุดนะครับ ส่งงานลูกค้านะครับเช่นเดียวกันนะครับผม นะครับ ครับผมเจ้าของชุดนี้ก็นะครับ เป็นนะครับลูกค้าเจ้าขาประจำนะครับสปป.ลาวนะครับผมสั่งไปเป็นชุดที่3แล้วนะครับผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวผมเองนะครับ ครับสเปคงานนะครับก็จะเป็น sub 12 นิ้วนะครับผมโครงหล่อนะครับแม่เหล็ก180แม่เหล็ก2ก้อนนะครับไว้คู่นะครับจำนวน1ดอกนะครับเล่นคู่กับเสียงกลาง8นิ้วหน้าม่วงหมวกแคปล่านะครับแม่เหล็ก120ไว้35นะครับจำนวน1คู่แล้วก็เสียงแหลมจานนะครับด้านบนนะครับ1คู่นะครับ วัดโวลต์ก็จะติดตรงนี้นะครับผมเพราะว่าพื้นที่การเจาะก็ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ครับผมก็จะมี pre 7 band นะครับเป็นตัว control เสียงทุกอย่างนะครับ pre 7 band แยก sub อิสระนะครับ1ตัวนะครับเล่นคู่กับเสียง pre คาราโอเกะนะครับตัวนี้เลยครับผม นะครับ pre คาราโอเกะนะครับเล่นไมค์ได้2ช่องนะครับปรับเสียงไมค์อิสระนะครับผมการเร่งเสียงไมค์นะครับเร่งเสียงไมค์ได้โดย สะดวกไม่ต้องไปเร่งตัว volume pre นะครับผมเร่งแค่เสียงไมค์ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีปรับ Echo Delay สั้นยาวได้นะครับผมปรับเสียงไมค์อิสระนะครับชุดนี้เล่นไมค์ได้2ช่องนะครับผมก็เล่นบลูทูธ1เครื่องนะครับผม สามารถเล่น USB ได้ Memory Card ได้นะครับ AUX ได้ในตัวเดียวกันนะครับผมบลูทูธได้ระยะไกลพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแจ็ค Input นะครับผมรองรับสัญญาณอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับจะเป็นมิกเซอร์นะครับได้หมดนะครับที่เราต้องการให้ชุดนี้เป็นชุดขยายเสียงนะครับผมนะครับโอเคครับผมไฟหน้าดอกตัวนี้ก็จะเป็นสี อะไรเอ่ยนะครับฟ้าทะเลนะครับ นะครับ ในชุด 10,200 บาทนะครับก็จะมีนะครับ อุปกรณ์นะครับ ดังนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผม power amp นะครับ Class AB 4 Channel นะครับตัวนี้เลยนะครับผม เล่นทั้งเสียงซับแล้วก็เสียงกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ switching นะครับระบบจ่ายไฟนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสเปคงานนะครับผม ครับลูกค้าก็ได้เลือกโทนตู้เป็นสีเลือดหมูตัดสีเหลืองนะครับสวยงามครับสวยงามนะครับผมโอเคครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมนะครับฝากผลงานในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ใช่ไหมนะครับฝากพี่น้องลุงป้าน้าอานะครับที่น่ารักทุกท่านนะครับผม กดติดตามนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับชุดนี้นะครับพร้อมๆกันเลยนะครับกับราคา 10,200 บาทนะครับผม12 นิ้วคาราโอเกะ mini แนวตั้งนะครับผมมาชมกันเลยครับ ครับผมนะครับมาชมคุณภาพเสียงนะครับกับชุดราคานะครับ 10,200 บาทนะครับผมชุด 12 นิ้ว mini แนวตั้งนะครับคาราโอเกะนะครับผมขอขอบคุณลูกค้านะครับจากสปป.ลาวนะครับเดินทางมารับเองถึงจังหวัดมุกดาหารเลยนะครับผมมาชมกันเลยครับ
ใส่ดีก็ลองก็ล่ำค่ะ ฟอนพี่น้องฟอน เฮ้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  ขอบคุณค่ะ หลายใจบ่นอปากบานแม่นบ่ถอยคำว่าอ้อยใจ เห็นหน้าว่า เอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอายและยันบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวผ้าลมลง สาวไทยบ้านงานนา ยานว่าสิขาดลาดลม อย่ามาตีแถลงโลกเกี่ยวผ้าคือมายอกกายสาวบ้านนอกนา ประสาซื่อดอกอาย และยานมาตัวหัวใจ ให้โลกขึ้นน้ำลองลอง เฮ้เฮ้เฮ้ คือตัวน้องให้ลงคำหวานเดยันเป็นตางคือตัวน้องให้ลงคำหวานเดยันเป็นตางคือหาทางสิอัดมัดเมียนให้หลงลองของใจจังไม่ได้บอกไงเอาเลือหานักเมื่อหาหันมาไกลโจโจว่าอย่าสูนไก่นะพี่โจโจว่าอย่าสูนไก่นะพี่อาการแบบนี้ละจักสิเอิญว่าจังได้ อยากเอินอายว่าหลายใจได้บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามที่สาวไกลคนแจกไลโดนสะท้ายอายแฟนกลุ่มแชทอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่เมื่อยามหลับตา เอินว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็วันตาเคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งจังหารกล้า ว่า ลมลอยใจผู้ใด มาเกี่ยวผ้าปากบานประหาร ใจ เฮ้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  แบบใดน้อใจของอายแบบใดน้อใจของอายคือไรแล้วทั้งเกี่ยวทั้งแม่หักตัวหรือว่าหักแท้ได้แน่สั่งแม่นจริงอย่าหลงส่วนจริงนะถ้าใจไม่มันอย่าตัวใจกันละถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่เด็กอาย มักหัวเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเอากันแล้ว เพลงเพื่อชีวิต เห็นละใจฉันบางบางไหมสักวันขอเวลาให้ฉันต้องได้ไหมให้มาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปรับแล้วไม่กลับมาหลบหน้าตาหรือพันยากักตัวพอทนหัวถึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันฟังพบแค่ฟังฟังเวลา1 เดือนผ่านมาพักสักคืนก็ยังดี เฮ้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 ฟอนเด้อฟอนเด้อเป็นอย่างพี่มาป่ามาปอยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปอยไอ้น้องคอยจึงว่าได้สิบอกละทางไอ้แม่มาอยากพอหน้าพอเพื่อนจะดุเลยต้องมาทนถูกละผู้เดียวแรงเศร้า รักพวกเขาแต่เศร้าดวงใจ
เป็นไงบ้างครับผมนะครับสำหรับชุดนะครับ12 นิ้ว mini แนวตั้งนะครับผมคาราโอเกะนะครับในงบ 10,200 บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจครับติดต่อข้อมูลสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมจะไป ID line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับในนามกับผมช่างวัฒน์นะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ทำไม่ว่ากันนะครับข้อมูลการติดต่อทั้งหมดอยู่ใต้คลิปไปเลยนะครับผมกดลูกศรลงไปครับจะมีข้อมูลการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID line ชื่อ Facebook นะครับ เบอร์โทรนะครับผมครบทุกอย่างนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับผมนะครับในนามกับผมช่างวัฒน์นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรีวิวนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยนะครับผมฝากกดติดตามในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนล เลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ